นี่มันมีสองบล็อกใช่ไหมครับ
ผมในความเข้าใจของผมมันมีแค่บล็อกเดียวนะ
อ๋อเห็นซื้อตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้วแหละช่วงโควิดพอในเว็บยูอะไรนะครับ
อืม ผมว่าพาเขาใช้มาตำหนิมันเลยหายหรือเปล่า
ครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทีเนี้ย
ลดได้เยอะไหมล่ะ น้องกี่พันน่ะ ถ้าใกล้เคียงผมมีตัวเลขดีกว่าผมกลัวจะน่าเกลียด
หมายความว่าหลักพันพันกลางแปดพันได้ไหม
แปดพันผมต่อต่ำกว่านั้น
ต่ำกว่านั้นเหรอ สักเจ็ดไม่ได้หรอครับ
เจ็ดไปไม่รอด
หกสิบห้าได้ไหม
มันมันมันไปขายก็กำไรหน่อยก็ขาย อันเนี้ยมันพิเศษตรงที่ว่าถ้าเป็นเนื้อทองแดงนี่ถูกเลยนะ ต่ำกว่านี้อีกนะแต่อันเนี้ยมันได้เป็นเนื้อเงิน
อ๋อ ครับ
อันนี้เราไม่มาหลอกลูกค้าอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเราแค่แค่ว่าซื้อตามราคาตามสภาพ
ตามสภาพครับ ห้าพันห้าไปพี่ ขอห้าร้อยขับรถมาพี่ขี่
อ่าจบจบห้าพันห้านะ ค่ารถห้าร้อย
ครับ
รวมเป็นห้าพัน